บ้านหลังที่ A5 ค่ะ มีตุ่มเทินกันอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นเรือนะคะ มี เขาเรียกอะไรอะล้อเกวียน ถูกไหมคะ ไม่แน่ใจ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากค่ะ ติดกระจก ติดแอร์ค่ะ หน้าบ้านมีเรือลำใหญ่ จอดเอาไว้ ข้างหน้านั่นเป็นรหัสพัด เขาเรียกอะไรรหัส เรียกถูกไหม ไม่แน่ใจ